สวัสดีครับอยู่กับผมเบสนะครับผมสำหรับรถถังหลักที่ผมมาเล่นในวันนี้ผมมีชื่อว่า UDES 33 นะครับผมเป็นรถถัง missile ของประเทศสวีเดนนะครับผมซึ่งเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับของรุ่นที่ผมลงไปก่อนหน้านี้นะครับผม รุ่นก่อนอันนี้จะมีชื่อว่า PVR นะครับ BV 551นะครับผมอันนี้เป็นรุ่นก่อนหน้านะครับส่วนคันนี้จะเป็นรุ่นที่อัปเกรดขึ้นมานะครับผมส่วนใหญ่นะครับคันนี้นะผมจะไม่ได้แตกต่างจากคันเมื่อกี้มากสักเท่าไหร่นะผมจะแตกต่างกันที่ว่าตัวรถแค่นั้นเองนะครับส่วนตัว missile เนี่ยจะเป็นตัวเดียวกันนะครับผมเรามาดูเรื่อง missile กันนะครับผม สำหรับคันนี้เนี่ย missile ที่ผมจะมานะผมจะเป็น missile เจาะเกราะธรรมดานะผม เป็นขนาดที่ 152มิลลิเมตรนะผมและจะเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ 800มิลลิเมตรนะผมซึ่งถือว่าเยอะเยอะนะครับผมแต่ว่ามันก็เท่ากับคันเก่านั่นแหละใน rate เดียวกันก็ยิงสบายนะครับคันนี้แต่คันนี้ผมไม่ค่อยมีอะไรให้พูดถึงมากนะเพราะมันก็คือคันก่อนอันนี้ missile รุ่นก่อนมันอะเกือบจะทั้งหมดเลยนะครับต่างกันแค่ตัวรถนะผมโอเคเรามองมากันเยอะละ ส่วนเราจะเป็นไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ผมเห็นแล้วหนึ่งคันจ้า ไปเลย โดน แต่ไม่มี damage อะไรมากมายครับผมเสร็จเพื่อนไปเลย กระสุนแม่งทะลุผ่านวับไปเลย เดี๋ยวหาตัวใหม่ครับผมอุ้ย ผมเห็นละ เห็นแล้วเห็นละ ขอเห็นตัวหน่อยโอเคแค่นี้แหละ ไป เรียบร้อยแตกครับผมที55ตายไป เอ๊ะนั่นอีกคันหนึ่งนี่ ใช่ชัวร์ใช่ชัวร์ ไปเลยแล้วก็ค่อยดึงลงมา โดนครับผมหนึ่งดอก คนขับตายแล้วผมเดี๋ยวซ้ำอีกลูกผมว่าน่าจะฆ่าได้ละ ไป เรียบร้อยเก็บไป2ครับผม แล้วก็มันจะมีรถถังที่ขี่ผ่านมันไปนะครับไม่รู้ว่ามันอยู่จะหยุดให้เรายิงไหมนะครับ เดี๋ยวเราค่อย สืบไปทีละนิดเดี๋ยวก็ได้เองนะครับ เห็นละ ไป เรียบร้อยตายไปผม M60 เสร็จไปหนึ่งดอกเดียวก็พอ ผมเห็นอีกคันหนึ่งละ เห็นละเห็นละ นี่ ต้นไม้บางมิดเลย บางมิดแล้วต้นไม้ ไม่อยากขึ้นมาเยอะเดี๋ยวตาย เพื่อนอยู่หลังธงตายว่ะนี่ไงหนึ่งคันเห็นละ ไปเตรียมป้อมบินได้เลย โดนเครื่องยนต์ว่ะ ไป โดนลำกล้องปืนกับคนไปครับผม ไอ้ดอกนี้แหละวัดกัน ไม่น่ารอดละ ไปคนขับเลยไม่ต้องคิดมาก เก็บไปหนึ่งครับผมที55ตายไป เฮ้ยโอ้โห เป็นลูกเลยเมื่อกี้ เห็นเป็นลูกอะ เรียบร้อยฮอกล้าไปแดก ไป เห็นเอ้ย คนยิงตาย มากูจะแก้แค้น ตรงนี้ ไปเลย โดนแน่ มับก็ให้ฮิต <laughs> กูภูมิใจเหลือเกินเฮ้ย ดอกนี้แหละ สวยงาม ตายไปครับ มีให้เล่นมีให้เล่น ตรงไหนวะเมื่อกี้นี่ไหม นี่ ไป เรียบร้อยอุ้ยอุ้ยชิบหายละ สองคัน คันเดียวก็จะตายแล้ว ไม่ต้องมาถึงสองหรอก เจาะหน้าแหก เฮ้ยเฉียโอ้โหเข้ารังกระสุนเต็มๆเลย โดนหัวไป สวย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 รอซ้ำครับผม ยังไงก็ตายคันเนี้ย ขอละ ไป มับก็ให้ ตายไปครับผม T55 สวย แล้วก็จะมีอีกคันหนึ่ง อยู่หลังน้ำพุนี่ หยุด หยุดกูก็ยิงไม่ได้เหมือนกันเพราะกูเคลื่อนที่อยู่ <laughs> พี่สายยิงไม่ได้ เอ้ยมันต้องถอยออกมาดิเอ้ยมันคงไม่ดันเข้าไปหรอกใช่ไหม ถอยมาดีกว่า ถอยมาถอยมาเออมันลึกไปมันลึกไปถอยมา ไม่ปลอดภัยนะ ดันลึกอ่ะ ขอเนียนหน่อยละกัน นี่ เรามันแค่รถที่ผ่านทางมา ไม่เชื่อเห็นไหมโถตายเลยดันเข้าไปอ่ะถอยมาก็รอดละ แหมเราก็อุตส่าห์หวังดี ไอเสียงไม่เป็นมิตรนี่มันอะไรวะ อยู่ทางซ้ายมือเนี่ย ว่าใช่ยังไงก็เสียศัตรู มาละ เชียได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เราไปยิงคันหนึ่งข้างหลัง มันไม่รู้มันไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้ ไป ตายไปหนึ่งครับผม เดี๋ยวคันนี้ยังไม่รู้ว่าผมอยู่ตรงนี้ ฆ่า commander มึง เอ้ยหลบไปแล้ว ดูดิมันจะเดินหน้าหรือถอยหลังอะ เฮ้ยไม่คันละ โดนน้ำพุวะดิน้ำพุเต็มๆเลยว้าวหวัดดี ไม่เห็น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 มึงไม่เห็นกูหรอก ลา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  ปืนกลฆ่ากู เว้ยมันเห็นน่ะ เมื่อกี้ลูกมันตกอ่ะ missile ตกลงบ่อน้ำพุหมดเลยโอ้ยโอ้ยเจ็บตีน โดนยิงตีนตายทหารกูปกเปียกยังวะได้อะไรคันนี้มันยิงกูอะนี่ไง เรียบร้อย ถึงจะไม่ใช่คันที่มันยิงเราก็เหอะแต่มันอยู่ที่เดียวกันไงซวยไปแล้วกันนะ เออตัวรอดเองนะเพื่อน อุ้ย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  จากไหนวะ เห็นชัดเจน โดนไหมโดนโอเคสวย ได้คนโหลดมันไปครับผม จะถอยไหม อีกลูกนึง ขอสวยๆเอ้ยเชี่ยเอ้ยลูกตก ยิงสูงๆก่อนไว้กันเผื่อไว้ก่อน แล้วค่อยดึงเมาส์ลง เรียบร้อยสวย missile นี่มันดื้อจริงคุมไม่ค่อยตรงเลย ได้อยู่ เฮ้ย ลูกหมดพอดีด้วย ไป ตายซะ เรียบร้อยตายไป <laughs> สะเก็ดผมอย่างแปลกอะ เจาะทุกข้างล่างแต่ข้างบนตาย น่าจะตายเพราะแรงระเบิดนะผม โอ้โหตรงนี้ก็โล่งไป อันตรายสัตว์ ดูความเสี่ยงนี้ โดนไปเลยเต็มๆดอกหนึ่ง ไปละ เฮ้ยยิงไม่โดนแล้วดิยิงโดนดิ หนีก่อนหามุมก่อนหามุมเดี๋ยวเจอกัน เฮ้ยมันเผลอโดนหนึ่งดอกเต็มเต็ม ตายไป ผมว่าจะไม่โดนใครตุ๋ยนะ เฮ้ยได้มุมกดเราได้ หยุด ไป มับก็ให้ แล้วก็หนึ่งตัวทางนี้โอเคเขารู้ตัวครับผมคันนี้ ก็จะมีหนึ่งคันตรงนู้นเป็นอัตราจรนะผมอันตรายเหมือนกัน ขึ้นไปเกรงว่าจะเสี่ยงเกินไป ต้องให้มันไปสนใจคันอื่นก่อนอะ แล้วเราค่อยขึ้นไปยิงมันลองดิ มันจะหยอดลูกปืนใส่เราไหม ไป เอ้ย เอ้ยเชี่ยลูกไฟมันทะลุไปได้ไงวะ มันไม่น่าจะทะลุนะเมื่อกี้ มันควรจะระเบิดไหมอ่ะ บิไซยังทะลุอ่ะกูอ่ะชีวิตอ่ะโคตรท้อเลยว่ะ <laughs> บิไซชนกระทบแล้วแตกแม่งยังทะลุอ่ะโอ้โหคุณคิดดู ดวงผมมันซวยขนาดไหนอ่ะ อ๋อผมก็ยิงได้ ควันบางมิดเลยวะแต่ก็ได้อยู่สวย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  นี่มีไหม มีหนึ่งคันครับผม ไปไม่สนใจละอาจจะตรงอัตจรอะไม่สนไม่แคร์ยิงอย่างเดียว หยอด ตายไป จะเอ มาแล้วไม่โดนไม่โดนรอบนี้แหละมึงไม่รอดแน่ โหลดไปทันกูหรอก เอาข้างบนเลยเรียบร้อย ตายไป มันโดนยิงตรงไหนอะ เจอละ เรียบร้อยโดนไป ดีนะมันยิงเมาส์อ่ะไม่ใช่หรอกมันก็น่าจะกระดกเหมือนกันแหละ ปืนมันน่าจะกระดกเหมือนของเรา สังเกตได้เลย เป้ามันเลี้ยวออกขวานิดหน่อยนะครับ แล้วก็ชนเข้ากับเมาส์ไป ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี มาแล้ว เอ้ยเย้ยโดนล้อ แต่ไม่เป็นไร ไป ดีนะแม่งยิงไม่โดน ตัวยังดีอยู่เว้ย โอเคมี คิดว่าน่าจะฆ่าได้ด้วย งั้นเราซ้ำข้างบน มับก็ให้คิติคอลครับผม รังกระสุนอยู่ตรงนี้ ซ้ำไปอีกลูกนึง เลนข้างล่างสวย ได้รังกระสุนไปครับผมตาย เรียบร้อยได้ปิดเกมไหมเนี่ย ได้พ้นปิดครับผมโอเคสวยงามครับผม แล้วเจอกันครับ